ทุกคน วันนี้พากันมาเดินออกกำลังกาย เลยมาแวะเข้าป่ามาหาส่องดูเห็ดทุกคน เห็นที่อื่นเขาเห็ดกันงอก เห็นที่อื่นเห็ดงอกกันแล้วเนาะ อันนี้ที่นอร์เวย์ทุกคนยังไม่งอกเลย เห็ดที่กินได้นะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเมาทุกคนเนี่ย งอกแล้วเห็ดเมาเนี่ย ทุกคนมาส่องดูเห็ด ลุงเดินไปอยู่ข้างบนเนาะ ไปทุกคน มาเดินดูว่ามีเห็ดอะไรงอก แต่ที่เห็นเห็นนะก็มีเห็ดนี่แหละ เห็ดเมานี่ เนี่ยทุกคนเนี่ย นี่จ้ะ ไม่มีเห็ดอะไรงอกเลย เห็ดที่กินได้นะทุกคน มีแต่เห็ดนี่ เห็ดแบบที่ถ่ายให้ดูตอนแรกนะทุกคน มีงอก เยอะอยู่ แต่ว่าเห็ดกินได้เนี่ยทำไมยังไม่มี ลุงเดินขึ้นไปเร็วแท้เนาะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเนาะทุกคนเห็นไหม โอ้ ทุกคน เดินดู มีเห็ดอะไรงอกเลย คันทะเลนก็ยังไม่งอกนะคะ เห็ดผึ้งหวานก็ยิ่งไม่มีงอกเลย ทุกคนดูจ้ะ ป่า ไม่มีเห็ดอะไรงอกเลย เห็ดที่กินได้นะมันยังไม่เห็นงอกเลย อันนี้ป่านี่เป็นป่า เห็ดไอ้นี่เดี๋ยวทุกคนเห็ดไอ้ คันทะเลนน่ะ ปีที่แล้วฉันมาเก็บ เป็นเห็ดคันทะเลนงอก แต่ปีนี้ยังไม่เห็นมีเลย คงจะรอนู่นแหละเป็นเดือนเดือนกว่านู่นแหละ เพราะว่ามันฝนมันตกทุกวันเนาะจ้ะกันนี่ ฝนตกทุกวันดูจ้ะเนี่ย วันเมื่อวานก็ตกวันก่อนก็ตกอุ้ย วันนี้ก็คึมๆมาแหละน่าจะตกมาแหละช่วงเย็นๆแหละ ดูจ้ะ ดูนี่ น้ำค้างน้ำฝนเกาะ กิ่งไม้ ไป ไม่มีเห็ดอะไรงอกเลยทุกคน จ้า เห็ดเอ็นเห็ดเมา เห็ดเบื่องอก นี่จ้ะ ไม่มีเลย ยังไม่ถึงช่วงมันงอกเนาะทุกคน ป่านี้มันจะมีเห็ดอันนี้นะงอกเห็ด คันทะเลนดอกเหลืองเนาะ แล้วก็คันทะเลนดอก สีดำเห็ดดำน่ะ ดอกสีดำขาส้มอ่ะทุกคน ขึ้นมาข้างบนนะ ทุกคน เนี่ยเจอแต่เห็ดนั่นนี่เลยเนี่ย ทุกคนเห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย ฮะ อ๋อโอเคลุงบอกว่าใช่เห็ดที่เธอกินได้ไหมเต็มเลย โอ้ยทุกคนอันนี้เห็ดอะไร เต็มเลย ทุกคน โอ้ย ทุกคนนี่ ฮะ ทุกคน อันนี้เห็ดอะไรทุกคนเนี่ยใช่เห็ดหนังไก่ไหมนี่ ทุกคนอาจจะเป็น เต็มเลยทุกคนเป็นแถวเลย ทุกคนใช่ไหม นี่ ทุกคนเต็มเลย นี่ ใช่ไหมทุกคนฉันยังไม่เคยเก็บไปกินเลยแต่ เห็ดนั่นนี่ นี่ ใช่ไหมทุกคนใช่เห็ดหนังไก่ไหม